สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องควานโน้ตนะคะ วันนี้เราเข้าป่า หาหอย หาอะไร
หาแมว หาเห็ดครับผมนี่ครับผมมันหมานครับผม
ปา ด
เห็ดผึ่งครับพี่น้อง
โอ้ดอกอย่างใหญ่เลยไม่เสียด้วยนะคะ กำลังพอดีเลย
กำลังเกือบจะเสีย
จวดๆเลยนะคะจวดๆเลย
เดี๋ยวเอา เห็ดยูคาก่อน ใหญ่เลย
เห็ดยูคาด้วย เสียไหมล่ะ
ไม่เสีย เลยละ
นี่เรามา
โอ้ ไม่เหลือ
ได้สักพักนะคะ
เสียมาแล้ว
นี่เลยนะคะ เรามาได้สักพัก
นอนขึ้นมาแล้ว
นี่นะคะ
นะ
เพิ่งได้แค่นี้ เพิ่งได้ดอกบาน
มีแต่ดอกเล็ก
เพิ่งได้ดอกบาน2 ดอกนะคะอันนี้ดอกตูม
ๆดอกบานน้อย
เพิ่งได้แค่นี้นะคะ โอ้ฟ้าฝนเพิ่งมาเด้อให้หาได้เต็มตะกร้าก่อนเด้อ ค่อยตก พอตอนนี้เรามาก็บ่าย 2แล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่จะบ่าย 3แล้วบอกตอนนี้ มาหาอยู่หากินนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ของกินหายากตามฤดูกาลครับผม
กว่าจะได้กิน
เวลาไปซื้อเขาก็จะต่อเขาหลายด้วยพี่น้องเอ้ย อีหลี คิดเห็นแต่ของตอนมาหากินแล้วมันนี่อีหลีครับผม หาอย่างเท่านี้
หาแล้วก็แน่บ่เห็น
เขามาเคลียร์หาดูละมั้งนี่เขาไม่เห็น
ตอนนี้ เราได้เห็ดอะไร เราได้เห็นเห็ด
เห็ดขมครับผม
ขมนะคะ
ดูว่าเห็ดยูคานะครับนู่นเป็นจุ่มเลยครับทุกคนดู
โอ้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าได้ไหมแม่ อันนี้มองไม่เห็น เหยียบยังวะ โอ้เหยียบน้ำ สอดรองเท้าเลย
โอ้ยมันห้อยมันกัดเลย
นี่เลยนะคะเห็ด
หาเลยจริง จุ่มเลยครับผมตรงนี้ครับโอ้ดงมาเลยครับผม
สวยๆเลยนะคะ
เอาไป โอ้จุ่มเลยครับผมนี่ดู ลองเขี่ยหาดูอีกนะครับรอบๆอีกนะครับผม โอ้ยดูครับทุกคน งามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ถ้าพ่อของสีเป็นยังไงเนาะ นี่เราจะปาดเชื้อเขาไว้นะครับผม งามๆเลยครับผมกำลังงามเลยทุกคน มีอีกครับตรงนี้อีกครับนี่ โอ้
นู่นอีกนะคะ
มันจะใส่งามๆเลยทุกคน เอาไป
น้ำ
เฉพาะที่เขาจะไหลมันกำลังเป็นช่วงสีด้วยนะ ช่วงกำลังแบบ
ช่วงมันกำลังออกพอดี
ออกดอกไงน้ำ นี่ดีนี่โอ้
เป็นเบิ้งเลยบ่ โอ้ได้อีกแล้วนะคะแม่แม่ ตอนนี้เราได้ประมาณนี้แล้วนะคะ
หลายดอกอยู่
รวมๆกันนะคะ เราเห็นเห็ดอะไรเราก็เก็บไปนะคะ ทั้งเห็ดขมทั้งเห็ดผึ้งหวานนะคะ
มันขมไง ตัวนั้นมันก็เลยผึ้งหวานไง
ใช่
เราก็เลยต้องไปใส่กันนะครับ มันจะได้
แซ่บๆนัวๆ
ไม่ต้องขมแรง เพราะว่ามันจะได้ผึ้งหวาน ลองเคลียร์หาเบิ่ง แต่ว่าน่าสิหลายอยู่ดอกแค่นี้
นี่เด้นี่ โอ้ บ่แม่น โอ้ แม่นอยู่นี่ เธอนี่ เน่ายัง น่าสิเน่าแล้ววะ
ใส่
นี่
ยัง สิมาเน่ายัง
แต่เราให้มันถึกหนีไปนะ
ถึกหนีเธอหรอกนี่หัว สิมาเน่ายัง ปาดเชื้อไว้อะ เออ น่าจะเยอะอยู่ เคลียร์หานี่ ไปลองหาท่านก่อน
ไม่เห็น
ไหนเชียร์ก่อน
ตอนนี้พ่อควานมาแล้วนะคะ ตอนนี้ มาดูนะคะ ไปตั้งนาน
โอ้ยเหนื่อย
โอ้โห ใส่สวยๆอยู่ <laughs> สวยอยู่ สวยอยู่
ไหน เห็นดอกใหญ่ก็ต้องมาเสีย
มันๆ ฮะ
เห็นดอกใหญ่ก็มาเสีย
มา
สองดอก เข้าไปหายัง
ยัง ฝั่งนี้ยัง
ฮะ
โอ้ เข้าไปแล้ว ตรงนี้เข้าไปแล้ว ไม่เห็น สวยๆนะคะ เมื่อกี้พ่อขวัญได้มาสองดอก นี่
ถ้าดอกใหญ่นะมันยังไม่เสียไปเลย
นี่นะคะ สวยๆเลย เป็นตะคือบ่อ้าย
นี่ครับผม
อ้ายคือยังหน้าสิ้นหวังเด้ออ้าย <laughs> อ้ายยังว่าหน้าตาสิ้นหวังแฮงอ้าย
สิ้นหวังแล้วบ่เห็นเนาะไว้ หาบ่มีหวังเลยช่วงนี้
ตอนนี้ขี่รถตามนะคะ ตามพ่อควาน ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วนะคะ แต่พ่อควานยังไม่กลับนะคะ ยังอยากส่องดูอีกนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า เพื่อได้จุ่มหนึ่งนี่เด้ นี่จุ่มสองจุ่มเต็มอยู่นี่
กินบ่ล่ะ
บ่เลย ดูนะคะ เวลามันแตกออก
เคลียร์หากันเบิ่งพี่น้องเอ้ย เผื่อได้พ้อ สักดอกสองดอก ให้ไปซื้อมาไป
เอาไปแล้วไปทำเมนูนั่นไหม ตำส้มตำกับเห็ดขม
โอ้ กินไม่เป็นหรอก
บ่
เราไม่เคยกิน เจ้าอยากเฮ็ดจะไปเฮ็ดวะ
เห็ดไผสิกิน
กินหมดเลย
ลองทำดูวะ ตำใส่ ข้าวปุ้นนำ
ข่อยขี้ข้านเฮ็ดข่อยเมื่อย
<laughs> ก็เอาไว้วันหลังก็ได้ค่อยทำ
นี่สิต้มไว้เดี๋ยว ต้มไว้ก่อนน่ะ ข่อยเมื่อยข่อยเมื่อย
เมื่อย เมื่อยแต่ก็ย่างเขาไปเรื่อยๆได้แม่ๆค่ะคุณ
นี่ข่อยเมื่อยครับวันนี้
เมื่อยตัว หากบกันตั้งแต่ตี 3หอดตี 5นอนตี 5มาหอด10 โมงตื่นกันมานี่
ตีสามอยู่ไส3 ทุ่ม
เออ3 ทุ่มบ่ผิด3 ทุ่มค่ะแม่ๆค่ะ3 ทุ่มหอดตี 5ตี 5มานอน หอด10 โมงตื่น
อีตีหามานอนก็4 โมงพุ่น6 โมงกว่าเกือบ7 โมงพุ่น
บ่ เอ้ไม่นอนง่ายบ่
เออ
ไม่รู้แล้วฉัน
อาบน้ำมาเนาะอาบน้ำมาก็มาสิง่วงเนาะ
น็อกเลย ง่วงแรงไม่ไหว ที่แรกลูกนอนอยู่ในเมาดีๆลูกหาย
มีเอาไป
เอาไปตอนไหน
เออไปจะอย่านอนไปเลย
เขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาแต่ว่าเอาลูกเรามาแล้วจังเอียง
ลงมาเล่นจะข้าวนึงมัน อันนี้เขาก็เอาไป
เองดูบ่
เออ
ไม่รู้แล้วฉันหลับแล้วตื่นมาอีกทีเอ้า ลูกหาย นึกว่าจะกิ่งออกไปทางนอกอีก ตกใจหมดแม่ๆตื่นมาไม่เห็นลูก ป่าโน่นสุดโน่นนะคะป่า สุดตรงโน้นเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะแต่ว่าตรง
เทวดาหาแล้วมันบ่เห็นไหน
ก็ไม่มี
ฮะ
หืม
เทวดามาหาแล้วมันบ่เห็นไหน
คนไปนู่น ตะกร้าอยู่นี่ <laughs> อะไรเก็บมันด้วยค่ะวะ
นี่นิดเดียวพอละ
ฮะ
นี่เดียวนี่นึงพอแล้วครับ
โอเค แต่กลับได้แล้วแหละ ยมหมดแล้ว อ้อมหมดละ ร่างกายต้องการพักผ่อนเป็นจำนวนมากนะคะตอนนี้
ผมคน
<laughs> อ่อมคนแล้วเนาะ ไม่ไหวแล้วร่างกายอะ นอนดึกมา2 คืนเพราะว่าคืนก่อนหน้านี้นี่ไปตามหาเขานะคะ ช่วงตี 1:30หนูตื่นมาไม่ได้ยินเสียงเขาเพราะหนูโทรค้างสายไว้เขาไปหากบแล้วโทรค้างสายไว้เขาไปไหนก็ไม่รู้ เขาบอกว่าฝนตกเขาเอาโทรศัพท์ไว้ใต้เบาะรถนะคะ พอทีนี้หนูสะดุ้งตื่นขึ้นมาหนูก็เลยโลโลโลหาเขาเขาก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะทีนี้หนูว่าอ้าวทำไมไม่ได้ยินเสียงปกตินี่เขาจะมีเสียงเดินดังเคาะแคกเคาะแคกนะคะเพราะว่าหนูค้างสายไว้ ทีนี้หนูก็เลยตัดสายจาก Facebook นะคะเมสเสจตัดสายออกไป แล้วหนูก็โทรสายแรกไม่รับโทรสายสองก็ไม่รับนะคะ โทรสายสามก็ไม่รับเอาแล้วใจคอเริ่มไม่ดีเลยนะคะตอนนั้นเพราะเขานี่จะเป็นคนที่ เขาไปหากบอย่างนี้นะคะเขาก็ลงไปไม่ไกลถึงว่าไปปุ๊บเขาก็กลับขึ้นมาอย่างนี้อย่างน้อยเขาต้องได้ยินเสียงโทรศัพท์หนูโทรตั้งแต่ตี 1:30ยันตี 2นะคะไม่รับสายเลย ระหว่างที่โทรอยู่นะคะหนูกับพ่อก็ขี่รถตามหาเขานะคะ ระหว่างที่ขี่รถตามหาหนูก็บอกพ่อหนูว่าให้หาไฟสีเหลือง สีเหลืองดวงแรกนะคะ ที่อยู่ปากทางนะคะปากทางบ้านหมู่บ้านนั้น แต่ว่าไม่ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้เดินเข้าไปดู พ่อหนูก็ไม่ได้จอดให้ดูด้วย ทีนี้ ก็เลยไปตรงกลางทุ่งนา ตรงกลางทุ่งนา พอดีไปเจอนะคะ ไปเจอดวงไฟสีเหลืองๆพ่อหนูก็พาขี่ไปอ้อมเข้าไปนะคะ ไปตรงคลอง ไปเห็นปุ๊บ ก็เลยเห็นไฟสีเหลืองก็เลยให้พ่อหนูส่องไฟไป พอดีส่องไฟไปไปเห็นแต่กางเกงเขาสีดำสีขาวนะคะ ที่เป็นลายขาวๆแล้วทีนี้หนูก็เลยเรียก เรียกเขาเขาก็ไม่ขาน เพราะว่ามันเป็นกลางคืนเนาะดึกแล้วนะคะ ตี 2แล้วเขาก็ไม่ขาน พอทีนี้หนูก็เลยเดินเข้าไปหาเขา หนูก็ไม่ได้มันมีความมั่นใจอะไรหรอกค่ะแม่ๆค่ะพ่อๆค่ะหนูก็เดินเข้าไปเลย เพราะว่าเราไปตามหาเขาเขากลัวไม่เห็นเขานะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนบ้านหนู ก็ไปทีนี้ ก็เลยเรียกเขาสองครั้ง พอดีเขาก็ไม่ขานแหละแต่เขาขี่รถมาหาหนูเขาส่องไฟมาแล้วเขาขี่รถเข้ามา หนูก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถหนูก็เลยมั่นใจว่าเป็นเขาพอทีนี้ก็ไปเจอกัน แล้วหนูก็เลยได้ขี่รถมากับเขาเลยหลังจากนั้น พ่อหนูก็ให้พ่อหนูกลับก่อนเลย บ้านก็ไม่ใช่บ้านตัวเองขี่ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
นี่กบตั้ง4 โลนะวันนั้นอ่ะ
โอ้ไม่ไหวเลย
ค้นหากบเนาะได้จาก4 โลผมได้คน
ใช่อยู่ไม่รับสายแล้วเนาะ
โอ้โทษฝนมันตกเนาะเอาโทรศัพท์ไปก่อน
ก็ไม่คิดว่าจะทักบอกฉันอะไรเลยแม่เอ๋ย แล้วเราก็ว่าเขาอยู่บ้าน ทางอื่นเขาไม่ได้อยู่บ้านทางเรา เผื่อเขาไปนั่นไปนี่แล้วอย่างนั้นอย่างนี้เนาะใครจะไปรู้ แล้วเราก็ตกใจหมด พ่อกับแม่หนูก็พลอยไม่ได้นอนไปด้วยนะคะคืนนั้น แล้วเมื่อคืนก็เหมือนกัน <laughs> เมื่อคืนพ่อหนูก็ไปหาด้วย เพราะว่าเรากลัวว่าจะอะไรนะหาไม่ได้เนาะสั่งพ่อไปให้หาให้ได้โลหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเขาสั่งไว้3 โลนะครับ
ใช่ แต่ว่าพ่อหนูหาได้2ตัวแต่ว่าเป็นไซส์เพศเมียเนาะไซส์ตัวเมียนะคะ ก็ใหญ่มาหน่อยไซส์ใหญ่4
ใหญ่
ขีดแม่ว่า โอเคนะคะเพราะว่าพวกหนูหาได้3 โล 6เนาะแม่ไปชั่งให้ดูก็มาใส่กันก็เป็น4 โลพอดีนะคะ แล้วก็ตัวเก่าที่เขาหาได้1 โลเป็น5 โลพอดีนะคะ วันนี้ก็ได้มาจัดส่งแล้วเรียบร้อยนะคะ
หมดแล้วนะครับไม่มีติดค้างใคร
ไม่มีติดค้างใครไปกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้
เด้ง
ก็5 โมงแล้วนะคะ อันนี้คือผลงานของเรานะคะนี่ แล้วก็พ่อควานเพิ่งออกมานะคะ
ได้หนึ่งดอกครับ
โอ้ได้1 ดอกนะคะสวยๆ ไหนดูหน่อย โอ้โหกินได้อยู่สวยๆเลยนะคะนี่ โอเค
มันครับผม
วันนี้ของเราตะกร้าของเราไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ
มาก็บ่าย 3แล้วเนาะ
มาก็บ่าย 3แล้วนะคะ เริ่มหาบ่าย 3นะคะ นี่ปลานี่เลยนะคะ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทีนี้พอมันค่ำแล้ว ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนะคะ คอมเมนต์คลิปทุกคลิปด้วยนะคะ ที่ลงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ เราจะไปหาอะไรหรือว่าทำอะไรรอรับชมรอติดตามได้เลยนะคะ